สวัสดีค่ะ มิ้นท์ พภัสสร ลิ้มธนกุลค่ะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ตอนนี้เป็นที่ปรึกษาการขายรถยนต์อยู่ค่ายหนึ่งนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ เป็นคนที่ทาน detox มาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นทานของยี่ห้ออื่นอยู่นะคะ ก็ก่อนที่จะมาทานนะคะ ต้องรีบมากนะคะ ฉีกซองใส่ในขวดปุ๊บก็คือเขย่าแล้วต้องรีบดื่มทันทีเลยนะคะ เพราะว่ามันจะพองตัวเร็วมากๆนะคะ ทำให้รู้สึกว่ามันเลี่ยน หลังจากที่ได้มาทานตัวนี้นะคะ เป็น Detox DTX นะคะตัวนี้ค่ะทานง่ายมากๆนะคะ มินไม่ต้องรีบฉีกซองนะคะ รีบเขย่ารีบดื่มนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะไม่พองตัวนะคะ แล้วก็มีรสชาติกลิ่นของแอปเปิลเขียวนะคะ ทานง่ายเหมือนน้ำผลไม้เลย ที่สำคัญค่ะ ปกติเนี่ยมินจะเป็นคนทานชาบูหมูกระทะบ่อยมากๆนะคะ ถ้าทานแล้วเนี่ยอีกวันนึงจะรู้สึกอืดท้องนะคะ มิ้นเนี่ยจะทานตัวนี้ค่ะ หลังจากที่กินพวกชาบูหมูกระทะนี่แหละเนาะ ฉีกซองทานก่อนนอนเลยนะคะ ผสมประมาณ สามร้อยมิลลิลิตร นะคะ ต่อหนึ่งซองนะคะ พอตื่นขึ้นมาตอนเช้านะคะ พุงยุบกว่าเดิมนะคะ ไม่ปวดบิดด้วยนะคะ ปกติถ้าทาน detox แบรนด์อื่นๆนะคะ จะรู้สึกมวนท้องบิดท้องนะคะ ก่อนที่จะต้องแบบลุกไปเข้าห้องน้ำนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยก็คือปวดท้องธรรมดาทั่วไปเลยค่ะ พอเข้าห้องน้ำก็คือถ่ายโล่งสบายเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ มิ้นแนะนำเลยนะคะ